เรื่องเล่าผีตะเคียน เสียงเคาะจากต้นไม้ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย มีต้นตะเคียนใหญ่ขึ้นอยู่กลางวัด เป็นที่เคารพของชาวบ้านมานานหลายชั่วอายุคน ทุกวันพระ ชาวบ้านจะนำดอกไม้ ธูปเทียน มาจุดบูชาเชิญแม่ตะเคียนขอพร ขอหวย บางรายก็ฝันเห็นหญิงสาวผมยาว ใส่ชุดไทยสีทองมาเข้าฝัน บอกเลขเด็ดถูกกันทั่วหน้า แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนทั้งหมู่บ้านขนลุกจนไม่กล้าเฉียดใกล้ต้นไม้ต้นนั้นอีกเลย เมื่อประมาณ 5 ปีก่อน ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อชัยซึ่งเป็นคนต่างถิ่นมารับจ้างโค่นต้นไม้ในพื้นที่ ได้รับว่าจ้างให้ตัดต้นตะเคียนต้นนี้ เพราะทางวัดต้องการขยายศาลาวัด ถึงแม้ชาวบ้านจะเตือนว่าอย่าตัดเลย มันอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าแต่ชัยไม่สนใจ เย็นวันนั้นเขาเริ่มเลื่อยตะเคียนโดยไม่ไหวไม่กล่าวขอขมาแม้แต่นิด ขณะเลื่อยไปถึงครึ่งต้น ชัยรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง มองอยู่จากด้านหลังพอหันไป กลับไม่มีใครอยู่เลย แต่ในวินาทีนั้นเอง เสียงเคาะตึง ตึง ตึง ดังมาจากกลางลำต้น เหมือนมีคนเคาะไม้จากด้านในชัยตกใจจนเลิกตัดแล้ววิ่งกลับบ้านคืนนั้น คืนนั้นเอง เขาฝันว่าหญิงสาวชุดไทยคนหนึ่งมายืนปลายเตียง พูดเสียงเย็นเยียบว่าของของข้าเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาตัด วันต่อมาชัยเริ่มมีไข้สูง และเมื่อพูดถึงผู้หญิงในชุดทองตลอดเวลา แพทย์หาโรคไม่เจอ จนในที่สุดต้องเชิญร่างทรงมาทำพิธีขอขมาและหยุดการตัดต้นตะเคียนไว้ตั้งแต่วันนั้น หลังจากนั้น ใครก็ไม่กล้าเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนั้นตอนกลางคืนอีกเลย